ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ถึงที่หมายปลายทางเรียบร้อยนะคะ อย่างปลอดภัยด้วย อ่า สำหรับการจัดส่ง อิเซกิ NT ห้าสี่ศูนย์ จังหวัดแพร่คันนี้ค่ะ ต้นทางของเราร้านว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ เดินทางมาตั้งแต่ เอ่อ เช้าตรู่ของวันเสาร์ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็มาพักอยู่ที่อำเภอเด่นชัยนะคะ จังหวัดแพร่ค่ะ ก็มีโอกาสได้เที่ยวแวะไหว้พระสักการะอยู่ สองสาม ที่นะคะ ก็เพิ่งมาส่งงานให้ลูกค้าเพราะว่านัดกันไว้ก่อนเที่ยงค่ะ ฤกษ์งามยามทีก่อนเที่ยงของวันที่ เก้า นะคะ เก้า ดีค่ะ อิเซกิ NT ห้าสี่ศูนย์ ตัวรถใบดันผานพวน สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ทางร้านทำอะไรเพิ่ม ทำแค่เคลือบสีตัวรถเพิ่มเติมนะคะ ให้มีความใสความเงาความวิ้งค่ะค่ะ ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของร้านว.เจริญแทรกเตอร์ของเรานะคะ ในการโอนจองมัดจำออนไลน์ค่ะ ดูรถแบบออนไลน์นะคะ ไม่ได้ขึ้นไปดูรถที่หน้าร้านของเรานะ แล้วก็โอนมัดจำ อ่า ลงไปค่ะ ทางร้านก็ขึ้นมาส่งตามฤกษ์ที่ตกลงกันไว้นะคะ ฤกษ์ดีวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ปล่อยเกียร์ว่างสตาร์ท
ตัวนี้พิกัดอยู่ที่แถวแถวเยื้องกับหน้าบิ๊กซี จังหวัดแพร่นะคะ เป็นหมู่บ้านค่ะ
มันจะวิ่งมันดับไม่ได้รถไถมันไม่ติด
เป็นบ้านพักในหมู่บ้านนะคะ
ไม่ เห็นรีวิววันก่อนก็ว่า
อิเซกิ
เกียร์ไม่ว่างก็ลอง
สสตาร์ทไม่ถ้าไม่ว่างไม่ติด
เอ็นที ห้าสี่ศูนย์
บางทีเผื่อเขาตัดเซ็นเซอร์ออกนะเราก็
อ๋อ
ค่ะ
ปลอดภัยไว้ก่อนจะไม่ติด
ติดไหมติดไหม
อันนี้ไม่ติดไม่ติด
อ๋อ
อันนี้ก็
ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นเกียร์
ตัวนี้
มีเทสทดสอบให้ดูก่อนนะคะ
ตัวนี้ปกติแล้วนะ
รถถึงลูกค้าเรียบร้อย
พอสตาร์ทไม่ติดนี่ปกติแล้วระบบ
ติดปกติเนี่ยมันก็ติด รถตัวนะครับ
แต่แต่ว่าง
หน้าร้านก็ยังมีรถว่าง อ่า พร้อมจำหน่ายอยู่นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง อ่า ห้าโมงครึ่งทุกวันค่ะ หน้าร้านจะมีรถ ที่พร้อมจำหน่ายอยู่เท่าที่จำได้นะคะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ประกอบเสร็จแล้วนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที น่าจะปีห้าเก้าค่ะ เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้ เปลี่ยนถ่ายของเหลวระบบไฟต่างๆ ค่ะ อัปเดตเกรดใหม่เรียบร้อยนะคะ จบอยู่ที่ สี่แสน บาทถ้วนค่ะ พร้อมจัดส่งให้ฟรี สามร้อย กม.นะคะ แล้วก็มีคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียนปีหกศูนย์ค่ะ เป็นคานโค้ง เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้เครื่องเดิม บอดี้เดิมอะไรต่างๆ เดิมๆทุกจุดค่ะ ไม่เคยแกะ เคยแงะนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ไอ ตัวรถใบดัน ผานพวนนะคะ เช็คสภาพพร้อมใช้ไว้ให้ค่ะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัว ดี ไอ นะ มีเล่มด้วยค่ะ จดทะเบียนปีห้าสอง แล้วก็มีคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เป็น เอส พี ค่ะ เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้บวกทั้งงานสีค่ะ ได้ยางใหม่ ยางหลังหนึ่งคู่ ส่วนยางหน้าถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ สามแสนสองหมื่น บาท แล้วก็จะมีตัว สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที ค่ะ ราคา สองแสน กว่าๆนะคะ ก็มี มียันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที ค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เก็บเช็คสภาพทำสีพร้อมใช้ไว้ทั้งคันค่ะ แล้วก็มีฟอร์ด มีฟอร์ด เอ่อ ห้าพันเจ็ดเจ็ด ตัวรถใบดันผานพวนขายตามสภาพอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มีฟอร์ด เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวรถใบดันสองเพลาเสื้อลายสี่สูบ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เอ่อ มีอะไรอีก วันนี้ก็มีจัดส่ง เอ็ม ห้าพัน เอส ยู มีลูกค้ามาจบไว้เมื่อวานนี้นะคะ วันที่แปดจบตอนเย็นค่ะ ที่รีวิวไปลงขายไปหนึ่งวันนะคะ ก็มีลูกค้าจากอำเภอกระนวนมาจบให้นะคะ ก็มีลูกลูกน้องทีมงานอยู่ที่ทางร้านค่ะ ไปจัดส่งให้ค่ะ กราบขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหก ศูนย์แปดห้าสาม อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ตัวตัดหญ้าตาเพชร ผานยกกล้อง เอส พี เค อ่าตัวขุดมันตาเพชรผานพวนตาเพชรผานพวน เอส พี เค ตัวขุดมัน ของโคราช ตัวขุดมัน วี เจ ที อ่า มีอะไรอีกล่ะ มีโรตารี่ของแบรนด์โชคชัยค่ะ ที่หน้าร้านของเราเป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็มีการผลิตเองด้วยนะคะสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆค่ะ อะไหล่ออนไลน์ต่างๆ ก็จัดส่งทุกวันนะคะ ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ